สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเพ็ชรรัตน์เภสัชนะครับวันนี้ผมก็จะมีเครื่องวัดความดันมาแนะนำนะครับก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับจะมีตัวเริ่มต้นเลยนะครับก็จะมีเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ตัวนี้รุ่นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะมี ไม่มี memory นะครับหรือมีค่าแค่วัดแล้วก็ดูค่าเสร็จแล้วก็ปิดมันก็จะมีไม่มีบันทึกไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วขยับขึ้นมาอีกนะครับก็จะมีรุ่นเจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งก็จะมีรุ่นรุ่นนี้ก็จะมี memory นะครับ memory สามสิบครั้งนะครับสามารถดูย้อนหลังได้สามสิบครั้งคือสามสิบวันนะครับแล้วแต่เราจะจะเลือกดูนะครับตัวนี้รุ่นเจ็ดขยับขึ้นมาอีกมี memory นะครับอันนี้ไม่มีอันนี้มีนะครับแล้วก็ขยับมาเป็นรุ่นเจ็ดหนึ่งห้าหก เอ คือซึ่งอยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะครับรุ่นที่ขายดีในของทางร้านนะครับก็จะมีสเปคเครื่องก็หลักๆเลยก็จะมี memory มีวันที่มีเวลานะครับ memory ก็สามารถดูค่าย้อนหลังได้หกสิบครั้งนะครับคือสองเดือนนะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็สามารถจับการพลิ้วไหวของหัวใจได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมมือถือนะครับเชื่อมโทรศัพท์ได้บลูทูธนะครับรุ่นนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกอีกราคาหนึ่งนะครับผม รุ่นนี้ก็ขายดีอยู่เหมือนกันนะครับหลักๆเลยของเราก็ทางร้านเราก็จะมีสี่รุ่นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเจ็ดหนึ่งห้าหก เอ นะครับในกล่องก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเครื่องนะครับ อ่าแล้วก็จะมีคัพนะครับสามารถวัดได้ทั้งแขนเล็กแขนใหญ่เป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับคัพของเขานะครับ ก็จะมีถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ สอง เอ แล้วก็จะมี Adapter นะครับเสียบไฟบ้านนะครับ สามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับหรือเราไม่ใช้ถ่านก็ได้เราเสียบไฟบ้านก็ได้นะครับมีมีให้ครับแล้วก็จะมีกระเป๋าเดินทางนะครับ เอาไว้พกพาเดินทางนะครับแล้วก็จะมีในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษภาษาไทยมีให้นะครับแล้วก็จะมีใบรับประกันการันตีนะครับสแกน นะครับ มีไปให้ด้วยนะครับ วิธีการประกอบนะครับไม่ยากเลยครับก็เสียบตรงรูนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปกดเข้าไปเลยนิ่มๆเข้าไปครับผม อ่า ถ่านแล้วก็สีต้นนะครับตัวนี้ แกะใส่ได้เลยนะครับเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเราใช้ถ่านไปแล้วเราไม่ต้องเสีย Adapter นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ถ่านเราก็ปิดฝาเอาไว้นะครับ เสียบ Adapter ตรงนี้เข้าไป แล้วก็เสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ วิธีการหลักๆใช้เครื่องนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับอันนี้ตั้งเวลา ตัวนี้ปีนะครับก็เลื่อนได้เลยนะครับว่าจะเอาปีไหน นะครับแล้วก็บันทึกปุ่มเดิมครับ ปุ่มนาฬิกานะครับอันนี้ก็จะเป็นเดือนนะครับ ก็ได้เลยอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเอาเดือนไหนนะครับแล้วก็บันทึกตรงนี้นะครับ วันที่นะครับ แล้วก็บันทึกได้เลยครับ แล้วก็ขยับมาก็จะเป็นเวลานะครับมันก็จะมี เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับตั้งตั้งได้เลย บันทึกตัวเดิมครับแล้วก็ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอันนี้ นาทีนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะดูค่าย้อนหลังดู Memory นะครับกดตัวนี้ ตัวสมุดนะครับ สามารถเลือกเดินหน้าได้นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับถอยหลังก็ได้นะครับ ถอยหลัง นะครับตัวนี้สองแล้วกลับมาหนึ่งพอเรากดถอยหลังไปอีกก็ครั้งที่หกสิบนะครับ เลือกดู Memory นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็วิธีการใช้สายนะครับสายง่ายๆนะครับ เปิดขึ้นมา ง้างแล้วก็ใส่ได้เลยครับแล้วมันก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ การวางแขนก็ท่านี้ได้เลยนะครับ สายไม่ควรไม่ควรจะให้มันม้วนเยอะนะครับให้สายอยู่ในระดับแนวนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยสเปคเครื่องก็จะมี High นะครับก็คือจะมีค่าตัวบนตัวล่างการเต้นหัวใจก็จะมี High นะครับ High คือแปลว่าสูงนะครับแล้วก็จะมีจับการเต้นเป็นจังหวะของหัวใจ นะครับแล้วก็จะมีจากการเคลื่อนไหวเวลาเราวัดเราอยู่มินิ่งมีการขยับตัวเอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับหรือพูดคุยกับคนอื่นเนาะแล้วก็จะมีใส่ cuff ผิดใส่ cuff ถูกคือใส่ตัวนี้ผิดวิธีนะครับก็จะมีโชว์ค่าหน้าจอหน้าปัดให้เราดู